ข่าวด่วนหนักสุดในรอบเกือบ สี่สิบ ปี ฝนตกหนักน้ำท่วมแรง วันเดียวเกือบ หกร้อย มิลลิเมตร ลมแรงพัดต้นทุเรียนกระจายพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พริพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ แนวโน้มฝนตกหนักถึงหนักมาก รวมถึงแนวโน้มอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน ฟ้าฝนเมืองไทยบริเวณภาคใต้ และอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคใต้ จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาปกคลุม ก็นำเอากลุ่มฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่าง และตอนล่างของบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตัวผ่านบริเวณพื้นที่ ทางตอนล่างของภาคใต้และประเทศมาเลเซีย จากบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทย มาที่บริเวณพื้นที่มาเลเซีย และลงสู่บริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามัน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวผ่านบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคใต้ จากอ่าวไทยลงสู่อันดามัน และหย่อมลูกนั้นก็เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่อินเดีย และลูกนี้เป็นลูกที่สองที่มีการเคลื่อนตัว แต่ลูกนี้จะหนักจะแรงกว่าลูกที่ผ่านๆมานะครับ เพราะในด้านของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรง ก็จะพัดนำความชื้น พัดนำกลุ่มฝน พัดนำแนวร่องมรสุม พาดผ่านทางตอนล่างของภาคใต้ ซึ่งปริมาณฝนสะสมเมื่อวานนี้นะครับมากที่สุดอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตรเลยนะครับ เรียกกันได้เลยว่าเกือบ หกร้อย มิลลิเมตร พื้นที่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณสถานี คลองกาแลกูโบ หมู่ที่หนึ่ง จังหวัดปัตตานี รองมา สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ที่สถานีบ้านขวนเนียง จังหวัดสงขลา และ สามร้อยแปดสิบสาม มิลลิเมตร ที่สถานีบ้านปาลอบาเตะ จังหวัดนราธิวาสนะครับเรียกกันได้เลยนะครับว่าในหลายพื้นที่เลยบริเวณภาคใต้มากกว่า สามร้อย มิลลิเมตร และพุ่งทะยานเกือบ หกร้อย มิลลิเมตรเลยนะครับ ที่ด้านของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรง ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้มีสถานการณ์ที่เสี่ยงน้ำท่วม ซึ่งจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่างๆนะครับ ที่ด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สามสิบ พฤศจิกายน แจ้งเตือนเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝนตกหนักมาก นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาสนะครับ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน แจ้งเตือนฝนตกหนักหลายพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานี ฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส สอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนนอกจากภาคใต้แล้วนะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนก็จะต้องเตรียมการเฝ้าระวังบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วนะครับประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมชายฝั่งตะวันออกของประเทศมาเลเซียเคลื่อนผ่านมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันทางตอนล่างดังนั้นทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยทางตอนบนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ส่วนเรือเล็กทะเลอ่าวไทยทางตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าว ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย สำหรับบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวและลมแรง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีก สามถึงห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่จะเกิดขึ้น เนื่องจากอากาศที่แห้งและลมแรงในช่วงนี้นะคะ ต่อไปมิจะพาไปดูในด้านของสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณภาคใต้ จากเหตุที่เกิดขึ้นจากฝนตกหนักถึงหนักมากตามที่แอดมินได้แจ้งเตือนเหตุการณ์ในทุกๆวันนะคะ ภาพข่าวที่เกิดขึ้นในขณะนี้เป็นภาพข่าวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ บริเวณพื้นที่จังหวัดนราธิวาสฝนที่ตกหนักฝนที่ตกสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอย่างที่เห็นกันในขณะนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะบริเวณพื้นที่จังหวัดยะลา บริเวณเส้นทางลำใหม่นาประดูได้ปิดช่องทางการจราจรหนึ่งช่องทางงดใช้เส้นทางฝั่งทิศตะวันตกหรือทางไปนาประดูระหว่างวัดบ้านไร่หมู่ที่สี่จนถึงปากทางเข้าโรงเรียนพีรยานาวินคลองหินวิทยาเพราะขณะนี้พื้นที่ดังกล่าวน้ำท่วมขังเต็มถนนจึงไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วบริเวณพื้นที่ละแอ ยะหา ยะลา ได้เกิดน้ำท่วมจนเกือบมิดหลังคาเรือนของประชาชนแล้วนะครับ เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ หนักที่สุดบริเวณพื้นที่ภาคใต้จังหวัดยะลา ในรอบ สามสิบหก ปี เรียกกันได้เลยนะครับว่าเกือบ สี่สิบ ปีเลยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งนะครับ ในด้านของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น น้ำท่วมยะลา ดังในภาพที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ซึ่งรถจักรยานยนต์ได้ฝ่ากระแสน้ำไป แต่นะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมาก ดังที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากสหายโพดำ นอกจากนั้นแล้วนะครับ นอกจากฝนตกหนักแล้ว ยังเกิดดินถล่ม แผ่นดินทรุด และน้ำท่วมขัง อย่างที่เห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ส่วนบริเวณพื้นที่เส้นทางจังหวัดสงขลาหาดใหญ่สายเก่า ได้ปิดเส้นทางการจราจร เนื่องจากน้ำท่วมขัง ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระวังกันด้วยนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากมีด่านบอกด้วยเมืองสงขลา นอกจากนั้นแล้วนะครับ นครศรีธรรมราช ฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ยังเกิดลมกระโชกแรง ลมพัดต้นทุเรียนโค่นล้มหลายสิบต้น เสียหายนับล้านบาท ในบริเวณพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเสาเผา อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจเมืองคอนนิวส์ ส่วนในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวัง ในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็น อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา ลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบฝนตกหนักหนักมากหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรและตั้งแต่สงขลาลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ